เปลี่ยนจากเรื่องราวของข่าวปัญหายาเสพติดครับมาดูข่าวกีฬากันบ้างครับทีมโปงรางคะนองกาฬสินธุ์ FC ครับทีมอันดับ 10 ของลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ก็ได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ PEA สุดยอดทีมจากไทยพรีเมียร์ลีกครับนำทีมมาโดยคุณเนวินชิดชอบนะครับงานนี้สู้กันแบบสนุกครับก่อนที่ทีมบุรีรัมย์ PEA จะยิงประตูชัยได้ในช่วงเวลาทดบาดเจ็บครับ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์โปงลางคะนองกาฬสินธุ์ FC ทีมอันดับ 10 จากศึกดิวิชั่น 2 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเปิดบ้านรับการมาเยือนของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ PEA ทีมอันดับ 3 จากศึกไทยพรีเมียร์ลีกซึ่งก่อนการแข่งขันมีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้สภาพสนามมีน้ำเอ่อท่วมทางผู้จัดการแข่งขันจึงได้ระดมเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนหรืออส.ช่วยกันใช้อุปกรณ์รีดน้ำออกจากสนามเพื่อให้สามารถทำการแข่งขันได้ตามปกติ ในเกมนัดนี้ยังได้รับเกียรติจากนายวิโรจน์ จิวรังสรรค์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยนายสุวิทย์สุบงกฎรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐเอกชนนักการเมืองเข้าร่วมชมการแข่งขันด้วยครับโดยทางฝั่งของบุรีรัมย์มีประธานสโมสรนายเนวินชิดชอบเข้าชมการแข่งขันด้วยตนเองพร้อมนำกองเชียร์จากบุรีรัมย์เดินทางมาเชียร์จำนวนกว่า 500 คน เกมนี้เจ้าถิ่นกาฬสินธุ์ FC ส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามอาทิวุฒิศักดิ์ภูธรรมะธวัชชัยภูธาตุเพชรและอนันต์เหล่าลุมพุกส่วนทีมเยือนบุรีรัมย์ PEA ขนผู้เล่นตัวหลักลงสนามอย่างคับคั่งนำโดยกิรติเขียวสมบัติสุริยาดอนไทยสงและพิพัฒน์ต้นกัญญาเริ่มเกมครึ่งแรกเป็นทีมเจ้าบ้านกาฬสินธุ์ FC ที่เปิดเกมเข้าใส่อย่างไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีของทีมระดับไทยพรีเมียร์ลีกและได้ทักทายก่อนในนาทีที่ 10 จากการหลุดขึ้นไปทางด้านขวาของนิวัฒน์วงศ์วิเศษก่อนที่จะตัดสินใจสับด้วยเท้าขวาเต็มข้อแต่เป็นกิติคุณแจ่มสุวรรณผู้รักษาประตูของทีมบุรีรัมย์ PEA ที่ยังเซฟไว้ได้ จากนั้นเป็นทีมเยือนบุรีรัมย์ PEA ที่เริ่มตั้งเกมได้และมาได้ประตูลุ้นออกนำนะครับในนาทีที่ 15 จากการหลุดขึ้นไปทางด้านซ้ายของสุริยาดอนไทยสงฆ์ก่อนที่จะผ่านมาหน้าประตูให้พิพัฒน์ต้นกัญญาเข้าไปยิงจ่อบอลหลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดายจบครึ่งแรกเสมอกันที่0-0 ในส่วนของเหล่ากองเชียร์ฝั่งอัฒจันทร์ที่มีหลังคาครับทีมกาฬสินธุ์ FC ได้รวมตัวกันเชียร์เป็นประวัติการณ์นะครับโดยได้มีแกนนำเชียร์พาตีกองร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานและสร้างแรงเชียร์ให้กับนักเตะตลอดเวลาสร้างความเร้าใจให้กับผู้ชมในสนามเป็นอย่างดีส่วนกองเชียร์ทีมบุรีรัมย์ที่นั่งเชียร์ฝั่งตรงข้ามก็ได้ตีกลองร้องเพลงเชียร์กันอย่างพร้อมเพรียงเช่นกันถือเป็นภาพบรรยากาศการเชียร์ฟุตบอลที่หาดูไม่บ่อยครั้งนักในการแข่งขันฟุตบอลระดับจังหวัด มาดูครึ่งหลังกันบ้างครับยังเป็นทีมบุรีรัมย์ PEA ที่เปิดเกมรุกเข้าใส่และเกือบมาได้ประตูออกนำในนาทีที่ 50 จากการขึ้นบอลทางริมเส้นด้านซ้ายของธีราทรบุญมาทันก่อนที่จะเปิดมาหน้าประตูให้กิรติเขียวสมบัติโมงแต่เป็นเทิดศักดิ์สร้อยเสนาผู้รักษาประตูของทีมกาฬสินธุ์ FC ที่พุ่งปัดบอลออกไปได้ เกมเปิดแลกกันอย่างสนุกและเป็นทีมกาฬสินธุ์ FC ที่ได้ลุ้นประตูออกนำบ้างในนาทีที่ 75 จากการขึ้นบอลทางริมเส้นด้านขวา ก่อนที่จะลากตัดเข้าไปยิงเองโดยวรศิลป์วรัยศรีแต่เป็นกิติคุณแจ่มสุวรรณที่ล้มตัวรับไว้ได้มาดูนาทีที่ 86 ทีมเยือนบุรีรัมย์ PEA ได้ลูกจุดโทษหลังปิยพงษ์ภูกิ่งเดือนไปทำฟาวล์สุชาวนุชนุ่มกรรมการเป่าเป็นลูกจุดโทษทันทีทำให้แฟนบอลเจ้าถิ่นไม่พอใจมีการปาสิ่งของลงสนามแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ครับและก็เป็นสุชาวนุชนุ่มที่รับหน้าที่สังหารแต่บอล กลับยิงออกข้างไปอย่างไม่น่าเชื่อครับ จากนั้นช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 92 เป็นทีมบุรีรัมย์ที่มาได้ประตูชัยจากลูกฟรีคิกนอกกรอบทางด้านขวาระยะ 30 หลา รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคที่รับหน้าที่สับด้วยเท้าขวาตุงตะข่ายส่งผลให้ทีมบุรีรัมย์ PEA ออกนำไปด้วยสกอร์1-0 ทำให้แฟนบอลเจ้าถิ่นไม่พอใจในคำตัดสินของกรรมการแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังควบคุมสถานการณ์ไว้ได้จบเกมทีมบุรีรัมย์ PEA เฉือนเอาชนะทีมกาฬสินธุ์ FC ไป1-0สำหรับนัดต่อไปทีมกาฬสินธุ์ FC จะออกนอกบ้านครับไปเยือนบุรีรัมย์ PEA ในวันพฤหัสบดีที่ 2 กันยายน 2553 ที่สนามไอโมบายจังหวัดบุรีรัมย์ในเวลา 17 นาฬิกาจึงขอเรียนเชิญแฟนบอลกาฬสินธุ์ FC ร่วมเดินทางไปเชียร์ทีมกาฬสินธุ์ FC ด้วยกันสำหรับแฟนบอลที่สนใจร่วมเดินทางไปเชียร์ทีมกาฬสินธุ์ FC ที่จังหวัดบุรีรัมย์สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.kalasinfc.net สำหรับภาพการแข่งขันและคลิปวิดีโอบันทึกการแข่งขันสามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ www.kalasinfc.net รวมถึงคลิปข่าวที่ออกอากาศจากสถานีโทรทัศน์ mt cable tv โดยในส่วนของห้างหุ้นส่วนจำกัด mt cable tv เป็นผู้สนับสนุนหลักในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของสโมสรฟุตบอลกาฬสินธุ์อีกด้วยและหน่วยงานบริษัทห้างร้านใดสนใจจะสนับสนุนกองเชียร์ทีมฟุตบอลกาฬสินธุ์ FC ในการจัดกิจกรรมการเชียร์สนับสนุนอุปกรณ์การเชียร์สามารถติดต่อได้ที่คุณตั้มหมายเลขโทรศัพท์ 0821078177 0821078177 หรือที่เว็บไซต์ www.kalasinfc.net ครับ